คัตยา เดสนิสกี้ ชื่อนี้อาจไม่เป็นที่คุ้นหูของคนไทยมากนัก แต่เธอคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้สร้างปรากฏการณ์สั่นสะเทือนไปทั่วราชสำนักสยามในยุครัชกาลที่ ห้า เรื่องราวความรักของเธอกับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ไม่ได้เป็นเพียงตำนานโรแมนติกข้ามทวีป แต่ยังเป็นเหมือนภาพยนตร์ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความผิดหวัง การเสียสละ และการต้องเผชิญหน้ากับขนบธรรมเนียมที่หนักอึ้ง
เธอคือหญิงสามัญชนชาวยูเครน ที่ได้พบรักกับเจ้าชายรัชทายาทลำดับที่สองของสยาม ความรักที่เกิดขึ้นในดินแดนหิมะ ได้นำพาเธอมาสู่กรุงเทพ เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ แต่ก็มีกำแพงแห่งฐานันดรและขนบประเพณีที่สูงใหญ่รออยู่ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ความรักที่มั่นคง และสละทุกอย่างเพื่อกันและกัน ต้องมาถึงจุดสิ้นสุด และชีวิตของหม่อมแคทริน ในฐานะสะใภ้หลวงที่ไม่ได้ถูกยอมรับจากองค์พระมหากษัตริย์นั้น ต้องผ่านความยากลำบากอะไรมาบ้าง สำหรับเรื่องราวในวันนี้ ทีมงานได้พยายามค้นคว้าและรวบรวมข้อมูลมาอย่างเต็มที่ เพื่อให้ครอบคลุมมากที่สุดนะคะ แต่ทั้งนี้หากมีข้อมูลใดตกหล่น หรือผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ล่วงหน้าด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และมอบความเพลิดเพลินให้กับผู้ชมทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับฟังเรื่องราวของพระองค์เจ้าแคทเธอริน ณ พิษณุโลก หรือคัตยา เดสนิสกีกันเลยดีกว่าค่ะ แคทยา เธอเกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ณ แคว้นลุตส์ ในเขตยูเครน ซึ่งขณะนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซียค่ะ
ชีวิตในวัยเด็กของแคทย่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เธอเกิดในครอบครัวที่มีฐานะตามสมควร บิดาคืออีวาน สเตปานโนวิช เดสนิสกี เป็นข้าราชการในกระทรวงยุติธรรม มียศในราชการพลเรือนเทียบเท่าชั้นพลตรี แต่ก็มาเสียชีวิตไปตั้งแต่แคทย่าอายุได้เพียงเดือนเศษเท่านั้นค่ะ
ส่วนมารดาคือมาเรียมินไฮลอฟวา มาจากตระกูลคิชเนียคอฟ ซึ่งมีที่ดินสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ด้วยเหตุที่บิดาและมารดาต่างเคยผ่านการสมรสและเป็นม่ายมาก่อน ทำให้แคทยามีพี่น้องต่างบิดามารดาถึงเจ็ดคน แต่มีพี่ชายแท้ๆเพียงคนเดียวคืออีวาน ซึ่งเป็นคนที่แคทยาผูกพันมากที่สุด หลังจากบิดาเสียชีวิต แคทยาและมารดาได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองเคียฟ เธอได้รับการศึกษาที่ดีตามฐานะ มีพี่เลี้ยงชาวฝรั่งเศสมาสอนภาษา และได้เข้าเรียนในโรงเรียนเดินเนอร์เบิล ต่อมาเมื่อแคทยาอายุได้เพียง สิบหก ปี สงครามรัสเซียญี่ปุ่นก็เริ่มก่อตัวขึ้น และไม่นานนัก เธอก็ต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้ง เมื่อมารดาของเธอจากโลกนี้ไปจากโรคมะเร็งค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่า แคทย่าในวัยสาวจึงตัดสินใจยืมเงินจากคุณลุงก้อนหนึ่ง แล้วเดินทางไปยังกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ซึ่งเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิรัสเซียในขณะนั้น เพื่อไปอยู่กับพี่ชายอีวาน ที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ แคทย่าไม่ได้ไปอยู่เฉยๆนะคะ เธอตัดสินใจลงทะเบียนเรียนเป็นนางพยาบาลสำหรับการรบ ซึ่งไม่ใช่พยาบาลทั่วไป แต่เป็นพยาบาลที่ต้องออกปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้าค่ะ และที่กรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนี่เอง โชคชะตาได้นำพาให้เธอมาพบกับชายหนุ่มผู้สูงศักดิ์จากแดนไกล เจ้าชายองค์นั้นคือ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมขุนพิษณุโลกประชานาถ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้า และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระองค์ทรงเป็นเจ้าฟ้าที่ได้รับการคาดหมายให้เป็นรัชทายาทลำดับที่สองของสยาม ซึ่งขณะนั้นทรงถูกส่งมาศึกษาต่อด้านการทหารในสถาบันชั้นสูงของรัสเซียค่ะ
ทั้งสองได้พบกันที่บ้านของนางคราโปวิสกี้ ซึ่งมักจะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ และเชิญหนุ่มสาวจากแวดวงสังคมชั้นสูงมารวมตัวกัน ความประทับใจแรกเกิดขึ้นทันที เจ้าฟ้าจักรพงศ์ทรงตกหลุมรักคัดย่าในความเฉลียวฉลาด สดใส และเป็นธรรมชาติของเธอ ส่วนคัดย่าเองก็หลงไหลในความเป็นสุภาพบุรุษ ความมีเสน่ห์ และความจริงใจของเจ้าชายจากแดนสยาม
แคทย่าไม่รู้เลยว่าจะมีอุปสรรคและการกีดกันจากทั้งราชสำนักสยามรอเธออยู่ สำหรับเธอ สุภาพบุรุษจากแดนไกลผู้นี้ ชายที่มีชื่อเรียกว่า เล็ก คือชายที่เธอรักและหวังจะฝากชีวิตไว้เพียงเท่านั้นค่ะ
ย่างเข้าปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด สงครามรัสเซียญี่ปุ่นทวีความรุนแรงขึ้น แม้จะมีความรักที่กำลังเบ่งบาน แต่ด้วยจิตวิญญาณของผู้เสียสละ ขัดยาที่เพิ่งจบหลักสูตรพยาบาลสำหรับการรบ ก็ตัดสินใจออกเดินทางไปยังไซบีเรีย ในเดือนเมษายน เพื่อเข้าประจำการในโรงพยาบาลสนามค่ะ
การตัดสินใจในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของเธอ แม้จะอยู่ในแนวหน้าของการสู้รบ แต่ด้วยความสามารถและความขยันขันแข็งในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลทหารที่บาดเจ็บทำให้ในปีต่อมา แคทยาได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากองค์พระจักรพรรดิแห่งรัสเซียถึง สาม ตระกูลเลยทีเดียวค่ะ และหนึ่งในนั้นคือ ตราเซนต์จอร์จซึ่งเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่มีเกียรติสูงสุดเลยนะคะ
ในขณะที่คาตย่าต้องเผชิญกับความโหดร้ายของสงคราม เจ้าฟ้าจักรพงษ์ซึ่งไม่สามารถขอลาราชการจากโรงเรียนเสนาธิการเพื่อเดินทางไปยังไซบีเรียได้ ก็ทรงแสดงความรักและความห่วงใยผ่านการสื่อสารทางไกล ทรงมีลายพระหัตถ์และโทรเลขส่งถึงเธอแทบจะทุกวัน เพื่อเป็นกำลังใจให้เธอผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้
ในที่สุด สงครามก็ยุติลงในเดือนสิงหาคม และแคทยาก็เดินทางกลับสู่กรุงเซนต์ปีเตอร์เบิร์กในปีเดียวกันนั้นเองค่ะ ทันทีที่ทั้งสองได้พบกันอีกครั้ง หลังต้องทนทุกข์ทรมานจากความคิดถึงมานาน เจ้าฟ้าจักรพงษ์ทรงไม่ลังเลเลยที่จะขอเธอแต่งงาน และขอให้เธอติดตามพระองค์กลับไปยังเมืองสยาม ประเทศที่เธอแทบไม่รู้จักเลย
แม้เจ้าฟ้าจักรพงษ์จะทรงรู้ดีว่า อุปสรรคทั้งเชื้อชาติ ศาสนา และกำแพงแห่งฐานันดรนั้น หนักหนาสาหัสเพียงใด แต่ในความรักที่อัดแน่นเต็มพระทัย พระองค์ทรงเห็นว่าอุปสรรคทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ทรงเชื่อมั่นว่า เวลาจะช่วยคลี่คลายทุกอย่างไปในทางที่ดี ทั้งสองจึงตัดสินใจทำตามเสียงหัวใจ โดยการเดินทางไปยังเมืองคอนสแตนติโนเปิลที่ในปัจจุบันคืออิสตันบูลประเทศตุรกี และเสกสมรสกันตามพิธีการทางศาสนาแบบนิกายออร์โธดอกซ์ที่โบสถ์เซนต์ทรินิตี้ โดยมิได้กราบทูลให้พระราชบิดา หรือรัชกาลที่ ห้า ทรงทราบแต่ประการใดเลยค่ะ การตัดสินใจครั้งนี้ได้นำไปสู่จุดแตกหักครั้งใหญ่ในราชสำนักสยามในเวลาต่อมา
ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หลังจากสำเร็จการศึกษา เจ้าฟ้ากรมขุนพิษณุโลกประชานาถก็ได้เสด็จกลับสยามแต่เพียงพระองค์เดียว โดยไม่ได้กราบบังคมทูลเรื่องการสมรส ทรงให้หม่อมคาทรินพักอยู่ที่เมืองสิงคโปร์เป็นการชั่วคราวก่อน โดยพักอยู่กับภรรยาของนายทหารคนสนิท แต่ข่าวลือเรื่องมาดามเดอพิษณุโลกที่สิงคโปร์ก็แพร่สะพัดมาถึงกรุงเทพอย่างรวดเร็ว
เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงทราบ ก็ทรงกริ้วเป็นที่สุด เพราะเจ้าฟ้าจักรพงษ์ทรงเป็นถึงรัชทายาทลำดับที่สอง การสมรสกับสามัญชนชาวต่างชาติโดยมิได้ขออนุญาตนั้น ถือเป็นการละเมิดกฎมณเฑียรบาลอย่างร้ายแรง และอาจส่งผลกระทบต่อราชบัลลังก์ได้เลยค่ะ
แม้จะอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ตึงเครียด แต่เจ้าฟ้าจักรพงษ์ก็ทรงตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริง และจัดให้หม่อมคัทรินเดินทางมายังกรุงเทพ โดยให้พักอยู่ที่วังปารุสกวัน ร่วมกันในฐานะเจ้าของวัง
อย่างไรก็ตาม ตลอดทั้งปีแรก หม่อมแคทเธอรินแทบจะไม่ได้ย่างเท้าออกจากวังเลยค่ะ เธอไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมราชินีนาถอย่างสะใภ้หลวง ทั้งสองพระองค์มิได้ทรงยอมรับเธอในฐานะคู่สมรสของพระราชโอรส แต่ก็มิได้พระทัยร้ายถึงกับขับไล่หรือยื่นคำขาดให้เจ้าฟ้าจักรพงษ์ทรงละทิ้งหม่อม
ชีวิตในวังปารุสกวันดำเนินไปอย่างราบรื่นภายใต้การดูแลและความรักจากพระสวามี เจ้าฟ้าจักรพงษ์ทรงทำทุกอย่างเพื่อให้หม่อมคัทรินมีความสุขและสะดวกสบายที่สุด และยังมีบุคคลสำคัญที่ช่วยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังอีกท่านหนึ่งคือ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมาร ต่อมาคือรัชกาลที่ หก ซึ่งทรงมีไมตรีและมีความเมตตาต่อแคทยา แม้รัชกาลที่ ห้า จะไม่โปรดรับหม่อมคัทรินเป็นสะใภ้หลวง แต่สะใภ้จากแดนไกลผู้นี้กลับเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ท่านได้พระราชทานเครื่องเพชรล้ำค่าแก่หม่อมคัทรินอยู่เสมอๆค่ะ แสดงให้เห็นว่าแม้จะไม่ทรงยอมรับโดยเปิดเผย แต่ก็ทรงมีความเมตตาอยู่ไม่น้อย
สิ่งที่น่าประทับใจคือ หม่อมคัทรินได้พยายามอย่างหนักที่จะปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง ทั้งในเรื่องกิริยามารยาทที่ต้องสุภาพอ่อนโยนในสายตาของชาววัง รวมถึงการเรียนรู้ภาษาไทยจนถึงขั้นอ่านออกเขียนได้ และรู้จักวิธีการหมอบกราบคลานเข่าเข้าเฝ้า ใช้คำราชาศัพท์ได้อย่างคล่องแคล่ว
ความพยายามและความมุ่งมั่นของเธอเริ่มส่งผลดี เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ หม่อมคัทรินได้ให้กำเนิดพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ซึ่งนับเป็นพระราชนัดดาพระองค์แรกในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ หลานน้อยๆพระองค์แรกนี้เองที่ทำให้สถานการณ์ต่างๆ คลี่คลายไปในทางที่ดี
ส่วนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็มีพระทัยอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อได้ทอดพระเนตรพระราชนัดดาครั้งแรก ก็มีพระราชดำรัสกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถว่า
วันนี้ฉันได้พบกับหลานชายเธอ ดูน่ารักน่าเอ็นดูเหมือนพ่อ ฉันรู้สึกรักและหลงไหลหลานคนนี้ตั้งแต่แรกเห็น เพราะถึงอย่างไรนี่ก็เป็นสายเลือดของฉันเอง
และโปรดให้พระราชทานไก่เล็กฮอนแก่หม่อมคัทรินด้วย
ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ หก พระองค์ทรงยอมรับหม่อมแคทเธอรีนเป็นสะใภ้หลวงอย่างเป็นทางการ โปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายใน แด่หม่อมแคทเธอรีน และยังได้พระราชทานนามสกุลพิเศษคือ ณ พิษณุโลก ซึ่งเป็นนามสกุลที่ไม่มีเลขลำดับ และมีผู้ใช้เพียงท่านเดียวคือหม่อมแคทเธอรีน เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติของเธอค่ะ
ชีวิตของแคทย่าในสยามดูเหมือนจะดำเนินไปด้วยดี แต่ความสุขนั้นกลับต้องเผชิญกับคลื่นลมจากภายนอกที่โหมกระหน่ำเข้ามาค่ะ อย่างแรกคือ การล่มสลายของราชวงศ์โรมานอฟในรัสเซีย ซึ่งทำให้ความหวังของแคทย่าที่จะได้กลับไปเยี่ยมบ้านเดิมต้องจบสิ้นลง ความวุ่นวายในบ้านเกิดของเธอทำให้การเดินทางกลับบ้านกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ตามมาคือสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งทำให้แคทย่าหมดโอกาสที่จะเดินทางไปยุโรปอีกหลายปี
ในขณะเดียวกัน ความสุขในชีวิตสมรสที่ดำเนินมาถึง สิบสอง ปี ก็อยู่ภายใต้ความกดดันเพิ่มขึ้นทีละน้อย สุขภาพของคาดย่าเสื่อมโทรมลง เธอแท้งติดต่อกันถึงสองครั้ง ซึ่งส่งผลกระทบอย่างหนักต่อสภาพร่างกายและจิตใจ ในที่สุด เธอจึงตัดสินใจเดินทางไกล เพื่อรักษาสุขภาพกายและใจ ด้วยการไปเยี่ยมพี่ชายที่ปักกิ่ง แล้วเดินทางต่อไปญี่ปุ่นและแคนาดาค่ะ
แต่ใครจะรู้ว่าการเดินทางเพื่อเยียวยาสุขภาพกายจะนำพาความเจ็บปวดทางใจมาให้ กลายเป็นจุดพลิกผันที่สำคัญที่สุดในชีวิตรักของเธอค่ะ เมื่อไม่มีคัดย่าอยู่ด้วย เจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถทรงมีโอกาสมากขึ้นในการทำความรู้จักกับสตรีอื่นๆ ความรู้สึกแปลกใหม่ที่ไม่เคยทรงพบขณะทรงอยู่ร่วมกับหม่อมคัชรินก็เริ่มก่อตัวขึ้น
มีข้อมูลบรรยายความรู้สึกของเจ้าฟ้าจักรพงศ์ต่อหม่อมแคทเธอรีนไว้ว่า
คราใดที่เธอเกิดไม่พอใจเรื่องอะไรขึ้นมา ก็จะมาลงเอาที่ฉันทุกครั้ง เป็นเรื่องยากที่จะเอาใจเธอให้เธอมีความสุข
และ
เธอไม่เพียงต้องการให้ทุกคนทำอย่างที่เธอต้องการ แต่ยังให้ทุกคนต้องคิดอย่างที่เธอคิดด้วย
ในช่วงเวลานี้เองที่ทรงได้พบกับหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาส รพีพัฒน์ พระธิดาในกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ผู้เป็นพระเชษฐาต่างชนนี ทรงพอพระทัยในความร่าเริงแจ่มใส และอัธยาศัยที่แตกต่างจากแคทย่า ความพอพระทัยนี้ค่อยๆกลายเป็นความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง จนถึงกับมีพระดำริเปรียบเทียบระหว่างพระชายาคนไทยที่เข้าใจกันยิ่งกว่าชายาต่างชาติ
เมื่อหม่อมแคทเธอรีนเดินทางกลับมายังสยามอีกครั้งในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เธอพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งหัวใจของพระสวามีเปลี่ยนแปลงไปจนหมดสิ้น ทรงแสดงให้หม่อมชายารู้สึกว่า ไม่ทรงสามารถที่จะละจากท่านหญิงชวลิตได้
หม่อมแคทเธอรินพยายามกอบกู้ความรักครั้งนี้อย่างเต็มที่ เธอพยายามทบทวนตนเอง และเขียนจดหมายสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อบกพร่องของตนเอง ว่า
หม่อมฉันจะไม่หงุดหงิดเจ้าอารมณ์ใส่ฝ่าบาท ในเวลาที่ฝ่าบาททรงมีพระประสงค์ที่จะทรงงานหรืออ่านหนังสือพิมพ์ หม่อมฉันจะไม่เซ้าซี้ให้ฝ่าบาทต้องเสด็จกลับจากกระทรวง มาเสวยพระกยาหารกลางวัน หรือเสวยชาที่วังพร้อมกับหม่อมฉันอีกต่อไป หม่อมฉันเพียงกราบทูลขอให้ฝ่าบาทรัก และซื่อสัตย์จริงใจต่อหม่อมฉันเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาตลอด
นี่คือคำมั่นสัญญาที่แสดงถึงความรัก ความอ่อนแอ และการต่อสู้ของเธอ เพราะสิ่งเดียวที่เธอไม่สามารถปรับตัวยอมรับได้ตั้งแต่ต้น คือ ประเพณีการมีภรรยาหลายคนของชายไทย แต่ในที่สุด คำมั่นสัญญานี้ก็ไม่อาจยื้อยุดหัวใจที่เปลี่ยนไปแล้วได้ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง แคทย่าได้หย่าขาดกับเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถอย่างเป็นทางการ เป็นอันสุดสิ้นชีวิตรักที่ยาวนานมาถึง สิบสอง ปี ของหม่อมต่างชาติคนแรกในราชสำนักสยาม
หลังการหย่า พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์พระโอรสที่มีพระชันษา สิบสอง ปี ทรงอยู่ภายใต้การดูแลของพระบิดาต่อไป ส่วนแคทย่าเดินทางออกจากสยามไปหาพี่ชายที่ปักกิ่ง ก่อนจะย้ายไปพำนักอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ เธอเลือกที่จะกลับไปใช้นามสกุลเดิม และใช้ชีวิตในชื่อ มาดามเดสนิสกี อาศัยค่าเลี้ยงดูเดือนละ หนึ่งร้อย ปอนด์ที่ได้รับจากเจ้าฟ้าจักรพงษ์ในการดำรงชีพ แคทย่าไม่ได้ปล่อยชีวิตให้จมอยู่กับความเศร้า เธอแสดงความเข้มแข็งออกมา ด้วยการใช้เวลาให้หมดไปกับการบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม โดยการเข้าไปช่วยงานของสมาคมการกุศลของชาวรัสเซีย เพื่อช่วยเหลือผู้อพยพ เพราะเธอเคยฝึกงานเป็นนางพยาบาลมาก่อน จึงสามารถช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้เพื่อหารายได้เพิ่ม เธอยังแบ่งห้องชั้นบนในบ้านเช่าหลังเล็กๆ ให้กับคนอื่นเช่า หนึ่งในนั้นคือแฮร์รี่ คลินตันสโตน วิศวกรชาวอเมริกัน ซึ่งต่อมาเขาได้ขอเธอแต่งงาน แต่แคทย่าได้ขอผัดผ่อนคำตอบไว้ก่อน
ในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถเสด็จทิวงคตด้วยโรคปอดบวมที่ประเทศสิงคโปร์ แคทย่าได้เดินทางกลับมาร่วมงานพระศพในกรุงเทพมหานคร เมื่อชายคนแรกที่เธอรักและเคยมอบชีวิตให้ได้จากไปแล้ว พันธสัญญาและความรู้สึกต่างๆในอดีตก็จบลง เมื่อกลับไปปักกิ่ง เธอก็ตัดสินใจแต่งงานกับแฮร์รี่ สโตน แล้วเดินทางไปใช้ชีวิตที่อเมริกากับสามีใหม่ โดยทิ้งอดีตทุกอย่างในสยามให้จบสิ้นไป พร้อมกับการเสด็จทิวงคตของเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลก น่าเสียดายที่แคทยาเข้ากับชีวิตในอเมริกาได้ไม่ดีนัก ในที่สุดแคทยาและสโตนจึงตัดสินใจอพยพโยกย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เพื่อจะได้ใกล้ชิดกับพระโอรส พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์มากขึ้น และในปารีสนี้เอง แคทยาได้กลับมาพบปะกับชาวรัสเซียที่ลี้ภัยมาอยู่ในฝรั่งเศสอีกครั้ง ทำให้เธอได้รับความอบอุ่นในบั้นปลายชีวิต ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แคทยาได้กลับไปพำนักที่อเมริกาอีกครั้ง ก่อนจะกลับมาใช้ชีวิตที่ปารีส จนกระทั่งถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อวันที่ สาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสาม ณ กรุงปารีส ในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีค่ะ ชีวิตของแคทยาเดสนิตสกี้ หรือหม่อมคาทาริน ณ พิษณุโลก คือเรื่องราวที่เหมือนกับนิยาย เธอคือผู้หญิงที่กล้าหาญพอที่จะข้ามทวีป ข้ามเชื้อชาติ และข้ามฐานันดรศักดิ์มาเพื่อความรัก แม้ว่าสุดท้ายแล้วความรักนั้นจะไม่ได้ยืนยาวตลอดไป แต่เธอได้ทิ้งมรดกที่สำคัญไว้ในสายเลือดราชวงศ์สยาม คือพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ซึ่งได้สืบทอดเรื่องราวและสายใยความเป็นสยามเอาไว้
หวังว่าเรื่องราวของแคทยาในวันนี้ จะทำให้คุณผู้ชมได้แง่คิด และเพลิดเพลินไปกับการรับชมค่ะ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องประวัติจัดให้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ